ส้มจีนผลจิ๋วนะคะ หรือว่า Shatang Mandarin นะคะ เป็นส้มเปลือกอ่อนคล้ายส้มเขียวหวานพันธุ์บางมดค่ะ แต่นะคะผลจะมีขนาดเล็กกว่ามากอย่างชัดเจนค่ะ รูปทรงของผลนะคะ กลมแป้นคล้ายผลของลูกจันทร์เปลือกผลค่อนข้างหนาแล้วก็มีเส้นใยหุ้มเนื้อนิ่มนะคะ ผลดิบเนี่ยเป็นสีเขียวเมื่อสุกเป็นสีเหลืองทองสวยงามมากค่ะ รสชาติหวานอร่อยมากนะคะ ผลที่มีขนาดเล็กจะไม่มีเมล็ดเลยค่ะ ส่วนผลที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะมีเมล็ดน้อยมากเลยค่ะ เปลือกผลเนี่ยสุกนิ่ม เขาเรียกว่าง่ายนะคะ ต่อการปอกเพื่อรับประทานค่ะ ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ ผลโตเต็มที่ค่ะน้ำหนักเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 1 กิโลกรัมเนี่ยได้ประมาณ 25-26 ผลค่ะ ถ้าเกิดว่าผลใหญ่หน่อยนะคะ ก็ได้ประมาณ 15-16 ผลต่อ 1 กิโลกรัมค่ะ ลักษณะต้นนะคะ สูงประมาณ 3-5 เมตรนะคะ แต่กิ่งก้านเป็นพุ่ม ทรงกลมกว้างค่ะ ใบเป็นใบประกอบออกเรียงลำดับนะคะ รูปไข่กลับ แล้วก็ส่วนโคนใบกว้างค่ะ ปลายแหลมมนนะคะ ขอบใบหยักตื้นและห่างค่ะ ตัวส้มเนี่ยนะคะ ก็มีการนำมาเพาะพันธุ์ในประเทศไทยค่ะ เรียกว่าเป็นส้มจีนผลจิ๋วนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมในคนไทยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยรสชาตินะคะ แล้วก็อาจจะราคาถือว่าไม่ได้แพงมากนะคะ แต่จริงๆแล้วรสชาติอะค่ะ อร่อยทำให้คนชอบค่ะ แล้วคุณสมบัติของตัวส้มจีนเนี่ยนะคะ ก็คือจะมี เขาเรียกนะคะ ก็คือเป็นส้มนะคะที่มีรสหวานอมเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ช่วยแก้กระหายน้ำได้ดีนะคะ บรรเทาอาการไอ แก้เสมหะ ช่วยในการบำรุงโลหิต แล้วก็ช่วยลดอาการความดันโลหิตสูง แล้วก็ช่วยในการรักษาโรคค่ะ หลอดลมอักเสบเรื้อรังด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เปลือกของส้มก็ยังสามารถมาแปรรูปนะคะ เป็นยาละลายเสมหะ หรือว่าเปลือกส้มเค็ม ซึ่งก็จะช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน เรียกว่านะคะ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งผลจริงๆค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เด็กชอบทานค่ะ เพราะว่าไม่มีเมล็ดนะคะ และอีกอย่างคือสามารถนำมาทำเป็นน้ำส้มได้สำหรับคนที่ไม่ชอบเนื้อนะคะ ผลแต่ว่าด้วยความที่ว่าผลเล็กจึงไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าตัวส้มจิ๋วที่เราเห็นเนี่ยนะคะ จะมีวิตามินซีสูง แล้วก็ทำให้ผิวพรรณดีค่ะ คิดว่าหลายๆคนคงเคยกินส้มประเภทนี้แล้วนะคะ และหลายคนก็น่าจะชอบรสชาติเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ